ก่อนที่โอ้จะไปเริ่มแล้วฉันจะเริ่มสร้างระบบเทรดแล้วขอปูเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบสักนิดนึง
ระบบคืออะไรดีกว่าเนาะ
ทุกระบบเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันยากมากที่จะทำเงินได้ตลอดเวลาพอ10 ล้านกลายเป็นพันล้านได้
เป็นหมื่นล้านแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่กำไร 700,000 800,000 1 ล้าน
โอ้โหได้แสนตื่นตาตื่นใจ
จริงๆโอ้ย คนเห็นก็
คือเฮียจะบอกว่าบางทีเราอย่าไปตื่นเต้นกับตัวเลขพวกนั้นมากจะมาย้ำฉันอยากจะย้ำ
จริงๆ
อีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน อีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ
ทุกระบบมันไม่มีทางถูกต้อง 100%
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงกรุณาเยี่ยวให้สุดก่อนจะลงทุน เด็กและสตรีมีครรภ์จะลงทุนก็ลงไปใครห้าม
ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับ EP 3 นะครับของเฮียเม่าเราไม่ได้ห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะ
อ่า
สัญญาไว้แล้วว่าจะกลับมาแล้วก็กลับมากันจริงๆ
เราจะทำตามสัญญานะครับอย่างที่บอกนะฮะ
ถ้าเกิดดูคลิป2กันไปแล้วนะเราได้ประเมินตัวเองกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึอือฮึอือฮึ
หลังจากประเมินตัวเองเราก็รู้แล้วว่าเราเหมาะกับอะไร
อือฮึ อ่า
เราต้องเทรดยังไงหรือเราต้องเริ่มยังไงก่อนดีกว่านะแต่พอเรารู้แล้วเราจะเริ่มยังไงเราก็มาเข้าระบบกันเลยดีกว่าที่จะใช้
อ่า อ่าอ่า อืมอืม อืม อ่า
เริ่มระบบเทรดนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าก่อนที่โอ้จะไปเริ่มแล้วฉันจะเริ่มสร้างระบบเทรดแล้วขอปูเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบสักนิดนึง
ระบบคืออะไรดีกว่าเนาะ
เออ
ถ้าเกิดคนที่สนใจเรื่องนี้
อืม
ตามโซเชียลต่างๆเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยก็จะเห็นแหละว่าต่างอาจารย์ต่างไม่ต้องอาจารย์หรอกคนทั่วไปนี่แหละ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
จะมาบลัฟกันว่าเอ้ยระบบฉันดีกว่าฉันได้กำไรเยอะกว่าเอาจริงๆมันมีไหมระบบเทรดที่ดีที่สุด
อ่า อ่าอ่า อ่า เฮียก็ตามอยู่หลายเพจนะครับเขาก็ชอบบัฟกันอย่างนี้นะระบบที่ดีที่สุดคนชอบคิดว่าเฮ้ยเทรดได้ผลตอบแทนดีกว่าคือระบบที่ดีกว่ามันไม่ใช่ให้เปลี่ยนนิยามใหม่เลยระบบที่ดีที่สุดไม่ใช่ระบบที่ทำผลตอบแทนได้สูงที่สุดแต่ระบบที่ดีที่สุดมันคือระบบที่เหมาะสมกับตัวเราที่สุดคือระบบที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือระบบที่เราสามารถทำกำไรได้จริงๆและเราสามารถเทรดมันได้ตลอดรอดฝั่งได้ในระยะยาวลองมาคิดดูง่ายๆอะมีคนบอกคุณว่าระบบเขาดีมากทำผลตอบแทนได้สูงมากแต่ระบบนั้นเนี่ยเขาต้องนั่งจ้องจอตลอดเวลาคุณทำงานประจำถามว่ามันทำได้สูงจริงแต่คุณสามารถเทรดมันสำเร็จไหม
อืม อืม ได้นานๆใช่ไหม อืม ได้สิ
เจ้านายเชิญครับเชิญไปจ้องจอต่อที่บ้าน
เจ้านายเชิญออก
เชิญออกเสร็จแล้วยังไงผลตอบแทนสูงจริงแต่ไงไม่มีเงินทุนเทรด
นะครับ ไม่มีเงินไปเทรด
แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่เทรดประสบความสำเร็จต่างกันเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะมีคนหลายคนมากที่ประสบความสำเร็จด้วยวิธีของเขาเองเช่นเราก็รู้ด็อกเตอร์เขาก็จะโอ้โหเทรด
อืม อืม
value ร่ำรวยจากการเทรด value พอ10 ล้านกลายเป็นพันล้านได้
เป็นหมื่นล้านแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่แล้วถามว่าระบบเขาดีสุดไหมก็ไม่เพราะในขณะเดียวกันคนที่เป็นเสี่ยเขาก็สามารถเทรดอีกวิธีเทรดเทคนิคอลพอร์ตก็เป็นพันล้านเหมือนกัน
งั้นถ้าเกิดเรามีระบบที่เหมาะที่สุดสำหรับเราเนี่ย
อ่า
มันจะการันตีไหมว่าพอมีระบบอย่างนั้นแล้วอ่ะ
อืม
มันจะทำผลตอบแทนได้อย่างสูงอ่ะ
อืมอ
100% ต่อืปี
ม อืม
เป็นไปได้ไหม
อันดับแรกก่อนมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันเยอะมากนะที่จะบอกเลยว่าทุกระบบเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันยากมากที่จะทำเงินได้ตลอดเวลาเพราะว่าทุกระบบมันจะมีสภาวะตลาดหรือสภาวะเวลาที่มันเหมาะสมกับระบบนี้แล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่ไม่เหมาะกับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของมันก็คือทุกระบบเนี่ยเราก็ต้องทำเงินให้มากตอนช่วงที่มันเหมาะสมส่วนตอนช่วงที่มันไม่เหมาะสมกับมันก็ต้องขาดทุนให้น้อยที่สุดส่วนผลตอบแทนเหมือนกันการที่โอ้โหคุณเข้าในตลาด ลาดเราคาดหวังว่าจะมีสักระบบที่ทำผลตอบแทนได้แบบ 100% 200% ทุกปีความจริงมันยากมาก
100% อย่างเงี้ย เหนื่อยอะปาดเหงื่อเลยอะจริงๆ
ใช่
ปาดเหงื่อเลยอ่ะ ใช่
คุณลองคิดง่ายๆสิอะสมมติอยากได้เงิน
อยากได้เงินผมอยากได้เงินนี่ละกันสักล้านหนึ่งแต่ถ้าเกิดผมมีเงินแค่ล้านกลายเป็นว่าต้องเทรดกี่เปอร์เซ็นต์เลยเฮีย 100% ต้องได้กำไร 100% ต่อปีอะ
100% 100% แต่ถามว่าเกิดน้องพัดเขาอยากได้เงินล้านหนึ่งแต่เขาใช้เงินต้น10ล้านมันคือผลตอบแทน 10% ต่อปีเทรด10 กับเทรด100เนี่ย
10% นิดเดียว ต่างกันเยอะมากจริงๆ
มันต่างกันเยอะมากเลยนะบางทีการที่คุณตั้งเป้าหมายไว้สูงแล้วพอมันเป็นไปไม่ได้คุณก็ท้อคุณก็ล้มเลิกแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณเทรดไม่ได้นะปัญหาที่คุณตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินความเป็นจริงบางทีมันไม่ใช่ว่าเราต้องไปหา
ไม่หาระบบที่ผลตอบแทนสูงกว่านั้น
ระบบที่ผลตอบแทนสูงๆไหมเพราะมันเป็นไปได้ยาก
ใช่เราก็ไปแก้ที่จุดอื่นที่เหมือนเฮียบอกไปหาเงินทุนเพิ่มถูกไหม่หาผัวรวยเมียรวย
ใช หาผัวรวย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดหาได้แล้วยังต้องเทรดอยู่เหรอไม่ต้องเทรดแล้วมั้ง
หาผัวรวยเมียรวยนี่เป็นวิธีครอบจักรวาลนะกลับไปที่คำถามที่บอกว่าเอ้ยเราที่เขาชอบโชว์กันละพอ700,000กำไร
แก้ปัญหาทุกอย่างจริงๆ
700,000 800,000 1 ล้านคือเฮียจะบอกว่าบางทีเราอย่าไปตื่นเต้นกับตัวเลขพวกนั้นมากเพราะคุณเห็นแค่ตัวเลขกำไร
แคปมาเนี่ยแค่ตัวเลขว่าได้แสนนะ
โอ้โหได้แสนตื่นตาตื่นใจ
จริงๆโอ้ย คนเห็นก็โอ้โหว้าวไปแล้ว
คุณรู้ไหมเขาใช้เงินต้นเท่าไหร่
จริงๆใช่ถ้าเกิดเขาใช้100 ล้านอย่างเงี้ยได้แสนหนึ่งนี่คือแบบ
มันคือกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง 1% เลยนะไม่ถึง 1%
ไม่ถึง 1% ในขณะที่คนเนี่ย
เอ๊ะดีใจจังเลยได้กำไร 2,000 คือแบบกำไร 2,000 เองเบะปากใส่
แต่ถ้าเขาใช้เงินต้น 4,000
โอ้โห 50% ตัวเลขกำไรนี่ว้าวเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปหลงกับตัวเลขกำไรอย่างเดียวมากคุณจะไปรู้ได้ไงว่าเขาใช้เงินต้นเท่าไหร่2คือแล้วเขารับความเสี่ยงได้ขนาดไหนล่ะอย่างเช่นคน2คนมีเงินล้านเท่ากันนึกออกไหมคนนึงรับความเสี่ยงได้ 1% ของพอร์ตเวลากำไรสมมุติเขากำไร10เท่าของขาดทุนเขาก็ได้กำไร 10% ของพอร์ตใช่ไหมก็คือเงิน
ก็ได้กำไร 10%
100,000 แต่ถ้าคนอีกคนเนี่ยเขารับกำไรได้10เท่า 10% ของพอร์ตเวลาเขากำไรเขาจะสามารถกำไรได้ 100% ก็ตามสัดส่วนการขาดทุนของเขานะแต่ถามว่าคนที่เขาได้กำไรมากกว่าแต่ในความกลับกันเนี่ยเขาก็ยอมเสี่ยงมากกว่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณก็ไม่รู้เงินต้นเขาคุณก็ไม่รู้เขารับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
ก็กำไร 1 ล้าน งั้นรู้อย่างเงี้ยแล้วเนี่ยอี misconception ต่างๆนานาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าระบบมันไม่มีทางถูกต้อง 100% ใช่ไหมเหมือนที่เฮียย้ำมาตั้งแต่ EP แรกจริงๆ
ถูกต้องถูกต้อง อย่ามาย้ำฉันอยากจะย้ำ
อีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ
ทุกระบบมันไม่มีทางถูกต้อง 100% การขาดทุนเป็นเรื่องปกติความเสี่ยงเป็นเรื่องปกติทุกระบบมันเลยต้องมีการป้องกันความเสี่ยงเสมอแล้วอยากให้เม่าน้อยทุกคนเข้าใจว่าระบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความจริงระบบทุกระบบที่เราสร้างขึ้นมันคือมุมมองของเราต่อตลาดมันคือเหมือนกับกติกาที่เราสร้างเองอ่ะ
กรอบที่เราตีไว้ว่าเราจะมองแบบนี้ความน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ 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 มันคือกติกาที่เราสร้างเองแหละว่าถ้าเราเล่นตามกติกานี้ในระยะยาวแล้วเราจะขาดทุนมากกว่า
ไม่ใช่
ขาดทุนมากกว่าเลิกเทรด ในระยะยาวเราจะกำไรมากกว่าขาดทุน
มากกว่าขาดทุน
นะ
เราก็ความรู้แน่นกันแล้วนะ เรื่อง basic ความรู้พื้นฐานของ
อ่า
คำว่าระบบเทรดเนี่ยมันคืออะไร หลังจากนี้เนี่ย EP ต่อๆไปไม่ต้องรอกันแล้วนะ
อื ม อืม
เราจะมาเข้าเรื่องเนื้อของเลยว่าระบบมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
จะพูดถึงองค์ประกอบของระบบสักทีหลายคนนะเข้ามาเทรดนะคำถามที่ถามไม่มีความถามเดียวที่เฮียเจอบ่อยๆนะซื้อตัวไหนไม่ถามนะว่าซื้อราคาเท่าไหร่
ซื้อราคาเท่าไหร่
คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่จำเป็นต้องรู้ในการเข้ามาเทรดในตลาดนี้คือซื้อตัวไหน
ผิดเลยผิดเลย
ไม่ใช่จริงๆระบบเทรดเนี่ยองค์ประกอบที่ต้องรู้มันมีเยอะกว่านั้นเยอะ
แต่ก่อนที่จะจบไปเนี่ยมีคนดูถามมาว่าแล้วถ้าหนูไม่อยากสร้างระบบล่ะคะไม่อยากสร้างเองอ่ะหนูจะดูเฮียต่อไปทำไมคะจริงๆ
เอาจริงๆเฮียก็ต้องขอเรียนตรงๆว่าไม่ว่าคิดจะสร้างหรือไม่สร้างจำเป็นต้องดูต่อไปสาเหตุแรกก็เพราะว่าคุณจะรู้ได้ไงไม่มีใครรู้อนาคตถูกต้องไหมวันนี้คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยฉันไม่อยากจะสร้างอ่ะแต่วันนึงโอ้โหเกิดคุณเข้ามาในวงการนี้แล้วเริ่มอินแล้วอยากจะเฮ้ยฉันอยากจะมีระบบเป็นของตัวเองให้มันมีระบบที่เหมาะสมกับตัวฉันเองคุณอาจจะอยากสร้างก็ได้
มันจะได้มีความรู้อันเนี้ยไว้เพื่อเอาไว้ไป
คุณจะสตาร์ทรู้เลยว่าสตาร์ทยังไงไป way ไหนหรืออะไรหรืออะไร
ใช่สตาร์ทยังไงหรือถ้า เวลาถ้าเราไม่อยากสร้างเองแต่เราไปเอาระบบเข้ามาเราไปเรียนไม่ว่าจะจาก
อืม
YouTube จากอาจารย์ต่างๆเนี่ยเราจะได้ใช้ความรู้ที่เราได้ฟังไปเนี่ยเป็น criteria ในการ evaluate ระบบต่างๆ
อืม อ่า อ่า ตกใครเลียเค็มไหม
criteria ไม่ใช่ criteria
อ๋อ ใครที่เลียแปลว่าอะไรวะ
นะเป็นกฎเกณฑ์ในการเอาไปพิจารณา
อ๋อ
ระบบต่างๆที่จะได้มาไม่ว่าจากทางไหนก็ตาม
คุณไปเรียนมาเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไม่มีความรู้คุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณไปนั่งเรียนแล้วมันได้มาครบตอนนั่งก็อ๋ออาจจะคิดว่ามันครบพอมาเทรดจริงเอาไม่ครบว่ะแต่เสียตังค์ไปแล้วอ่ะ
เพราะบางคอร์สก็ไม่ได้ถูกนะ
ถูกบางคนก็ไม่ได้ถูกนะ
เป็นหลักหมื่นก็มี
โอ้หลักแสนก็มีครับคอร์สหุ้นในเมืองไทยหลักแสนก็มีครับ
หลักแสนก็มีจริงๆ
เราจะได้รู้ไงเราไปเรียนเราคุ้มไหมกับตอนเรียนอยู่นะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยฉันจะถามอะไรเขาถูกไหมเขาพูดหมดหรือยังไม่ใช่แบบกลับไปแล้วถามไม่ได้แล้วจบ
ถูกต้อง อ่า ถูก คอร์สสอนมีเยอะแยะถามว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เลยคุณจะรู้ไหมว่าจะเลือกอันไหนคุณก็ต้องมีความรู้ในการประเมินว่าอันเนี้ยเทรดไปน่าจะรอดฉันน่าจะเสียเงินแล้วรอดนะอันนี้เสียไปน่าจะไม่รอดอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ได้ถูกจุด
ใช่ ใครนะชอบคลิปนี้หรือคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วอยากติดตามว่าในอนาคตจะทำอะไรกันต่อนะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งใต้นี้เลยนะจะขึ้นลิงก์ไว้ให้วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอาริกาโตไซมัส
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อะไรก็จะไม่